มาเลยจ้ามาเลยจ้ามากินกันจ้าผัดซีอิ๊ว จานยักษ์จานทองคำนะคะร้านแคนนาบิดแคนนาบิด50 บาททุกเมนู50 บาททุกเมนูเลยจ้าอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมากินได้เลยนะจ้า50 บาททุกเมนู50 บาททุกเมนูเลยจ้า ผัดซีอิ๊วจ้าผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วนะจ้าจานยักษ์เลยจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/1120 ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2ร้านแคนนาบิดเป็นตึกแถวคูหาเดียวนั่งได้นะจ๊ะนั่งกินได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกจะมากินก็สั่ง Delivery มาได้เลยทุกเมนูเมนู50 บาท50 บาทจ้า โทรมาก็ได้นะจ๊ะ 081-630-4622 และไลน์มาก็ได้จ้า @leena.gang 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 ไลน์มีแอดจ้า leena.gang @leena.gang @leena.gang นะจ๊ะ ไลน์มาเลยจ้าทักไลน์มาเลยจ้าไลน์มีแอด leena.gang @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดจ้าค่ารถคิดตามระยะทางนะจ๊ะ ดูสิคะน่ากินไหมคะทุกเมนูจาน50 บาท50 บาทมากินได้เลยถ้าขี้เกียจมาก็สั่ง Delivery ก็ได้จ้าทุกเมนู50 บาท50 บาทจ้า มาได้เลยผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วจ้า50 บาท50 บาทมากินได้เลยนะจ๊ะ ผัดซีอิ๊วร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมากินได้เลยจ้า 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะจ๊ะ ทักไลน์มาเลยสุพนัทขอบคุณมากนะลูกอุตส่าห์พิมพ์ให้แม่ขอบคุณมากนายกรมากินเลยจ้า ผัดซีอิ๊วจ้านายกร รัชนีรักชาติมากินด้วยกัน <laughs> ให้ลูกน้องไปเอาช้อน นางขึ้นไปตั้งนาน ขึ้นไปตั้งนาน นางอ้วนไงนางทำอะไรชักช้า มาทำงานตั้งแต่ เที่ยง ว่าจะไปตลาดเขาบอกตลาดวายไปบิ๊กซีห้างบิ๊กซีซื้ออาหารมากว่าจะทำนี่ปาเข้าไปจะ5 โมงเย็นแล้ว <laughs> เพิ่งได้เมนูที่สอง
ข้างล่างไม่เห็นนะคะ
เมื่อกี้ขึ้นไปเอาชุดหนึ่งแล้วไม่เห็น
มีอันเดียวค่ะมีคู่เดียว
มีคู่เดียวในกระมังนั่นนะฉันล้างไว้ตั้งเยอะมีคู่เดียว
ก็เดี๋ยวเขาเอามาฟ้องด้านหน้านะคะ
ฉันไลฟ์สดอยู่ไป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 ทำอะไรมา โอ๊ย จะขายของได้ยังไงชักช้าอย่างเงี้ย ช้อนข้างบนมีเป็น10คู่บอกมีคู่เดียว เดี๋ยวเอาช้อนกินขนมมากินก่อน ทำงานช้า อืม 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 อร่อยมาก